คนแก่เกินวัยเกษียณแดนจิงโจ้ทำไมใช้เงินอู้ฟู่ขนาดนี้ฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่แดนจิงโจ้วัยซีเขียมแล้วเขียมอีกเข็มขัดมีกี่รูเนี่ยรัดรูที่ต่ำที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะทำไมถึงเกิดความเหลื่อมล้ำในออสเตรเลียสูงมากขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับธนาคาร Commonwealth Bank of Australia เนี่ยนะครับก็เป็นธนาคารพาณิชย์ชื่อดัง แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ได้ทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของแต่ละคนแต่ละวัย ที่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย และโดยสำคัญคือเป็นคนสัญชาติออสเตรเลียด้วย เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าไอการที่เศรษฐกิจในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับมันถูกขับเคลื่อนด้วยกำลังซื้อกำลังช้อปปิ้งกำลังท่องเที่ยวกำลังรับประทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะคนกลุ่มไหนใช้เยอะใช้น้อย คนกลุ่มไหนไม่ใช้เลย มันต้องมีเหตุผลซ่อนอยู่ถูกไหมฮะเสร็จแล้วสิ่งที่ออกมาข้อมูลมันบอกชัดเจนเลยครับว่านี่ขนาดออสเตรเลียนะความเหลื่อมล้ำยังเยอะขนาดนี้ คือเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า คนที่อยู่ในช่วงวัย 25-29 ปีของออสเตรเลีย ตีซะว่า Gen Z เนี่ยนะครับ ลด การใช้จ่าย ตัดลดการใช้จ่าย คุมค่าใช้จ่ายอย่างชนิดที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันปรากฏว่าคนชาวออสเตรเลียสูงวัยอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปแล้วพูดง่ายเกินไปเกษียณมาหลายปีแล้วเนี่ยนะครับกับใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าตัวเลขเงินเฟ้อในประเทศออสเตรเลียปัจจุบัน เห็นไหมฮะ คือปกติถ้าการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นยังไม่พอนะ แต่อันนี้ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมากกว่าตัวเลขเงินเฟ้อ แล้วเงินเฟ้อออสเตรเลียประทานโทษครับ 3.5% นะครับ แพงนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับคนออสเตรเลียอยู่ดีๆมีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะ เท่าที่ไปดูแล้วปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ในไตรมาสที่1เนี่ยวัยรุ่น Gen Z ออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขามีเงินเท่าไหร่เขาลดการใช้จ่ายลงไป ถึงประมาณ 3-5%จากรายได้นะครับไม่ได้หมายความว่าจากสินทรัพย์หรือว่ามูลค่าความมั่งคั่งที่มีนะฮะจากรายได้นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว ซึ่งเขาก็ไปทำผลวิเคราะห์มาจากจำนวนประชากรทั้งหมด 7 ล้านคนนะฮะแล้วพอคลี่ตัวเลขช่วงวัยอายุกันออกมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีอยู่กลุ่มเดียวจริงๆที่ลดการใช้จ่ายคือเนี่ย 25-29 ปี นอกนั้นเนี่ยนะครับใช้จ่ายเล็กน้อยจนกระทั่งไปถึงเกิน 65 ปีใช้จ่ายสูงมากนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ถามต่อว่าทำไมคนออสเตรเลียเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่น Gen Z ถึงได้ลดการใช้จ่ายมากขนาดนั้นนะครับ เหตุผลคืออะไรทราบไหมฮะ ไม่ซื้อประกันสุขภาพเลย ตัดลดค่าน้ำตัดลดค่าไฟ ค่าเช่าบ้านเองตอนนี้ก็คืนบ้านที่เขาเช่าอยู่เนี่ยแล้วปรากฏว่ากลับไปอยู่กับพ่อแม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียนะฮะนั่นก็หมายความว่าอะไรครับข้าวยากหมากแพงการใช้ชีวิตปากท้องสุดแสนแพงนะครับแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดต่อไปก็คือว่าคนในวัย Gen Z ที่ออสเตรเลียนั้นมีรายได้ไม่แน่ไม่นอน มีรายได้ไม่คงเส้นไม่คงวา เพราะส่วนใหญ่นี่นะครับก็ยังคงทำงานกันอยู่ในลักษณะที่แบบว่ารับเป็น job นะครับหรืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์นะฮะซึ่งคนกลุ่มนี้เองก็เลยเผชิญปัญหาตรงนี้เยอะ ทั้งต้นทุนสูงปากท้องแพง รายได้ไม่มั่นคงอาชีพเองก็ไม่แน่นอนนะครับเลยเป็นคนกลุ่มนี้ที่ตอนนี้ตัดสินใจลดการใช้จ่ายเยอะนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับปรากฏว่าในทางตรงกันข้าม ธนาคารแห่งนี้ก็ไปพบว่าคนออสเตรเลียที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปคือเกินวัยเกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห พี่แกเล่นใช้จ่ายเงินเยอะมากเลยนะฮะและปรากฏว่าอัตราการใช้จ่ายของเขาสูงกว่าเงินเฟ้อ 3.6% ในปัจจุบันอีกต่างหาก ก็ไปดูกันเสร็จบอกว่าใช้อะไรกันเยอะมากนะฮะสำหรับคนที่เกินวัยเกษียณออสเตรเลียเนี่ยนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับมีการใช้จ่ายท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นถึง 11% โอ้แสดงว่านะสูงวัยแล้วครับก็อยากท่องเที่ยวไปนะอันดับที่ 2 ค่าใช้จ่ายที่เขาสูงขึ้นคืออะไรทราบไหมฮะช้อปปิ้งนะซื้อขายข้าวของของโสหุ้ยอะไรต่างๆเนี่ยขึ้น 9% นะครับและสุดท้ายคืออะไรทราบไหมฮะค่าอาหารใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตั้ง 7% ท่านผู้ชมอาจจะคิดครับว่าทำไมคนออสเตรเลียคนแก่ๆเนี่ยเอารายได้มาจากไหนเนี่ยนะฮะ เหตุผลคืออย่างนี้ คือธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยนะครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาทั้งหมด 13 ครั้งติดต่อกัน ขึ้นสูงเลยนะฮะและขึ้น 13 ครั้งต่อกันโดยเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมปี 2022 แล้วก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพฤศจิกายน 2023 และพอพ้นพฤศจิกายน 2023 เนี่ยก็ไม่ได้ลงดอกเบี้ยเลยก็อยู่นิ่งๆแช่แป้งนั่นเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าอะไรทราบไหมฮะมาร้องออกก็ตรงที่ว่าคนออสเตรเลียสูงวัยเนี่ยเขามีเงินฝากอยู่ในธนาคารเยอะเลยครับและการที่อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเนี่ยมันขึ้นไปสูงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารในออสเตรเลียเนี่ยปรับเพิ่มสูงตามและนั่นก็หมายความว่านี่แหละครับที่เรียกกันว่า passive income เลยอานิสงส์เลยฮะคนออสเตรเลียที่สูงวัยมีเงินฝากในธนาคารเยอะเลยได้ผลตอบแทนจากการฝากเงินในธนาคารเนี่ยนะครับจากรายงานที่เขาบอกมาตรงนี้ปรากฏว่าเป็นผลตอบแทนที่สูงสุดในรอบ 12 ปีกลายเป็นว่ามีเงินแบบเข้ามาแบบสบายๆเนื้อไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่างานการก็ไม่ได้ทำแล้วแกก็เลยใช้จ่ายกันแบบเยอะมากเลยนะฮะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทางด้านธนาคารของแห่งนี้นะครับ Commonwealth Bank of Australia ได้ข้อสรุปออกมาครับว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียนั้นดูจะชัดเจนอย่างมากๆนะครับและการที่พอขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงๆเห็นไหมฮะมันมี2ด้านจริงๆด้านหนึ่งก็คือถ้าใครมีเงินฝากอยู่ในธนาคารเยอะแล้วก็ไม่ได้มีงานทำอะไรแล้วก็ไม่มีต้นทุนภาระหนี้สินสูงอะไรนี่นะครับก็รับเนื้อๆไปแต่ในขณะที่ไงฮะคนรุ่นใหม่ไฟแรงจริงแต่งานการยังไม่นิ่งรายได้เองยังไม่ชัดนะฮะในขณะเดียวกันต้นทุนอาศัยก็แพงเพราะฉะนั้น ดอกเบี้ยยิ่งสูงเขายิ่งมีปัญหาในเรื่องการใช้ชีวิตจริงๆนะครับและรายงานชิ้นนี้ก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าต้องกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายพวกประเภทค่าไฟค่าน้ำรวมไปถึงค่าประกันสุขภาพที่ต้องตัดลดออกไปด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์นะครับเพจ Facebook BTimes ของเรานะครับและไปตามกันต่อด้วยกดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็แชร์ YouTube BTimes นะครับอย่ามีอีกนะครับไปที่ TikTok ของ BTimes นะครับกดหัวใจกด Follow กดติดตาม TikTok ของ BTimes เข้าไปด้วยนะฮะ